กับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะมาตามติดกระแสปู่ธุดงค์45นะครับผมหลังจากตามหาท่านจนพบแล้วเนาะ ทางช่องก็ได้ติดตามกระแสเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะครับ วันนี้ปู่ธุดงค์45ท่านก็ได้เมตตาทางช่องนะครับผมและทีมงานนะครับ ได้มาถ่ายทำไข่ตัวผู้ ที่มีตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังตัวเลข จากไข่ตัวผู้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงแอดก็ไม่เคยเห็น เพิ่งได้เห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม มีตัวเลขอยู่ที่ไข่ แล้วอาจารย์หรือพระธุดงค์45ก็จะมาเผย หรือว่ามาเฉลยนะครับว่าเป็นตัวเลขไหนเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับผม
หน่วยหน่อยค่ะ
อันนี้ไข่ ที่ โยมเพิ่นเอามาให้
ครับเป็นที่มาของไข่นี่คือเป็นไข่ไก่แม่รึไข่ไก่ผู้รึไข่นกไข่หยังครับ
ไข่นี่นี่ น่าสิเป็นไข่ไก่ ไก่ผู้ ถ้าบ่ไข่ไก่ผู้ก็สิไข่สุด
อืม
ครับ
ที่อาจารย์ว่าน่าสิเป็นไข่สุด
ครับ อืม
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งแนวทางเพิ่นก็ว่าเป็น ไข่ไก่ผู้ว่าซั้น
อืมครับ
อืมไข่
โยมน้าเพิ่นเอามา
อืม
อันผู้เพิ่นให้มาเพิ่นสิให้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิจี้
ครับ
ครับ
อืม
บัดนี้โยมน้าก็เลยว่าบ่ให้จี้ก็เลยว่าสิเอามาให้อาจารย์
อืม
เพิ่นก็เลยได้มาให้อาจารย์
อืม
เอามาให้แล้วบัดนี้ อาจารย์เพิ่นเลยบอกว่าพิจารณาเบิ่งแหน่ว่าซั้น เผื่อมีอิหยังดีๆเข้ามาว่าซั้น
อืม
อาจารย์ก็เลยมาเบิ่ง พอเบิ่งแล้วเอ้า เพิ่นก็ คือเป็นจั่งซี้ซั้นเดะอาจารย์ว่า
อืมครับ
คือมาเฮ็ดอาจารย์ก็มาเห็น อยู่หัวไข่
ครับ
พอดีสุด
เป็นเลขบอกค่ะ
แม่นอาจารย์มาเห็นเป็นตัวเลข
อ้าวตัวใดค่ะอาจารย์บัดนี้
อาจารย์เห็น สี่ ทีนี้มีสี่มีสามมีหนึ่งแต่ว่ามัน
มีสี่มีสามมีหนึ่ง
แต่ว่าอันหนึ่งนี่ มันเบิ่งหนึ่งเบิ่งอย่างหนึ่งมันก็คล้ายๆเลขเจ็ดอยู่
ครับ
ครับ
มีสี่มีหนึ่ง
มีสี่มีสาม
มีสี่ มีสามมีหนึ่ง มีเจ็ดอยู่บ่
มี
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัว
หนึ่งกับเจ็ดนี่มันคล้ายๆกัน
อืม
มันคล้ายๆกัน
เจ็ดหน่อยมานำเนาะ
แต่ว่าเลขหนึ่งนี่แดงอยู่แต่ว่าเลขสี่นี่ชัด ชัดงามอยู่
อืม
เพราะว่าเบิ่งเพราะว่ามันบังเอิญบ่มันเป็นจั่งซี้
อืม
เลยมาเห็นเป็นจั่งซี้ซั้นเดะ
อืม
นี่ล่ะ
เราจับคู่ใส่กันเอา
อืม
ผู้ใดมักก็จับใส่เอา
นี่ล่ะเพราะว่าเบิ่ง
ให้เพิ่นจับใส่
เอา
มัน
เนาะ
ก็สิ 43กับ17นะ
อ่า เออมันสิมีเลข
อืม
นั่น
อยู่สี่ตัวเนาะ
ผมคิดว่าอยู่
สามตัวก็สิเป็น 431
อืม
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 ได้แล้วบัดนี้
นี่ล่ะเพราะว่าเห็น
431 437
อืม หรืออาจ
อืม
นี่
สิ ตัวท้ายมันอาจสิเป็นคล้ายๆกันก็ได้มันหรืออาจสิเป็น7ก็ได้จั่งซี้นะ
ครับครับครับ
ครับ
ที่อาจารย์ว่าคืออย่างอาจารย์ให้ที่ นั่นล่ะให้ที่วัดนั่นล่ะ
อืม
คล้ายๆกันอยู่
ครับครับ
อืม37 บ้านเลขที่วัด
อืม
อืม
เพราะว่าคัน
อืมใช่ตรงกันเนาะ
วันพุธเพราะว่าเลขออกวันพุธแม่นบ่
ครับแม่นบ่ล่ะ
จักแล้วครับ
แม่น วันพุธวันพุธ
วันพุธ
แม่น
เลขวันพุธนี่
แม่นๆวันพุธเลขวันพุธมันสิมี7มี7มี6มี7นี่
มีหกมีเจ็ด
มันวันพุธเดะนี่ อืม
เลขวันพุธ
อืมเพราะว่าเลข
เลขกำลังวันบ่
แม่น
อืม
มันสิมี
แต่เจ็ดก็สิ1737แล้วค่ะ
เลข
อืมเพราะว่า
อืม
เราจับคู่ใส่กันเอาเนาะ
นานที่น่ะ เพราะว่า
47ก็ได้
อาจารย์ก็ว่าจั่งซี้ล่ะว่า31 37นี่ล่ะอยู่
ครับ
ครับ
มันเพราะมันคือกัน
อืม
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเลข
31
เออ
3
37
วิ่งเจ็ด
เลข 4
อ๋อ
นะคะ
4 3 7
อื
อันนี้ไข่นี่ได้มาแต่โดนแล้วบ่ครับ
ม
ไข่เพิ่งได้มา2-3มื้อนี่ล่ะ
อ๋อ2-3มื้อ
แม่นคือว่าเป็น มันหายาก
ครับ
เออมันสิเป็น
ผมเกิดมาผมก็หาแต่เคยเห็นเนี่ยไข่ไก่น้อย
แม่นมันสิเป็นของดี ก็เลยเอามาไว้
ผมนึกว่าไข่นกแรก
อัน ขออนุญาตนะครับอาจารย์
เอออะ
ๆแต่เนื้อมันเป็นคือไข่ไก่นี่แหละแต่มัน
แม่น
พ่อไหวเคยเห็นครับ
หน่วยน้อย
ตอนแรกว่าไข่นกเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่าเป็นไข่ไก่
ครับ
ครับ
แม่น
เพิ่นให้มา
ผม ตอนนั้นอายุ12ปี
อืม
14ป่ะเนี่ยอาจารย์
ไก่มันเข้าไปไข่
เนี่ยเพราะว่านี่ 4
อืมพ่อเว้าให้ผมฟังแหน่
ครับ
ไก่มันเข้าไปไข่แต่
ตัวกลางนี่
ครับ
มันไปกระตาก
มันคล้ายๆ 2แต่
อา
ไก่ผู้กระตาก
ว่าเบิ่งหนึ่งมันมีหางลงมา
เอามันคือกระตาก
ครับ
ก็เลยว่าเป็น 3 ก็เลยเป็น1
ดูแท้แล้วเข้าไปเบิ่ง เห็นไข่หน่วยซ้ำ
แต่เลข 1
อืม
นี่แล้วหรอ
1มันเลข
มันออก
เคยเห็นเออครั้งหนึ่งเคยเห็น
ตัวท้ายนี่มันเป็นโค้งๆ
ครับ
นี่ก็มาเห็นครั้งที่สองก็เลยมั่นใจว่าเป็นไก่ไข่ไก่ผู้
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
มันหายาก
อืมมันหายากครับ
ไก่ไก่ผู้หายากอีหลีบ่เป็นตาถิ่ม
โอ้หายากป่ะครับอันนี้
ไข่ไก่
หายาก
มันบ่
บ่คะนี่
หายากแม่น
มีเลยไก่ผู้กินไข่
คือหน่วยน้อยแท้
คือไก่ไก่ผู้นี่มันสิบ่ค่อยมีมันสิ
อืม
บ่มี
ค่ะเอาสิให้
หายาก
บ่หายากนะครับ
อา
อา
FC สิ
อืม
ไก่ผู้ไข่
ได้ส่องเลขไข่
มันสิ
ไก่
นำ
เป็น
ผู้มันก็ส่ำผู้ชายออกลูกพู้นแหล้ว
แม่น
อืมอืม
มันสิบ่ค่อยมีมันสิหายาก
มันก็บ่มีแหล้วล้านหนึ่งก็สิมีผู้เดียวเท่านั้นแห
หลุดแตกเด้อ
เออ
ล้วเนาะ
อืม
แม่นอืม
ว่าแม่นของปลอมเนาะค่ะที่แรกเนาะ
ของจริง
ของจริงหลุดแตก
<laughs> ได้มาให้ของจริง
จับไปจับมาเอิ้นแค่สิหลุดมือบัดนี้
คันหลุดแตกก็สิเห็นไข่
อือฮึ
โอ
ส่องไปนำกันเลยค่ะบา
<chuckles>
้
ดนี้
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นไข่เขาเรียกว่าไข่อะไรนะครับพ่อ
นั่นล่ะเอาให้เบิ่ง
ไข่ไก่ตัวผู้
ไหว ไข่ไก่ตัวผู้
อันนี้พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางก่อนแต่ยังบ่ได้ฟันธงเด้อ
แต่ว่ามันจะมี
ครับครับอัน
เออ
ยังบ่ฟันธง
ครับบ่กันตก
อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
อ่าอัน
อืมเป็นแนวทาง
ค่ะเนาะให้ใช้
เป็น
ให้เบิ่ง
วิจารณญาณใน
แนวทาง
ไข่
การรับ
ครับผม
ไก่
ทางมา
ชมรับฟังเนาะค่ะ
ผู้นี้
อืม
อ่าส่วนมากจะมีแต่ไก่ชนไข่
ก็ เออแม่นให้
นะ
อืม
พิจารณาเบิ่งให้พิจารณาเอาเพราะว่า
มันลูกเล็กนี่นะเนาะ
อาลูกเล็กนี่แหละ
บ่แม่นว่าที่
ครับครับ
จะมีแต่ไก่ชนไก่เพราะว่าก่อนนั้นพ่อแกชอบเลี้ยงไก่ชน
อาจารย์สิฟันธงเลย
อ่า
อื มันเป็นไข่ของไก่ชน
ถ้าผู้ใดถ้าไก่ตัวใดไข่ออกมาเป็นมีไข่ตัวผู้มีไข่นี่
แม่น แม่น
เพิ่นสิเอาเป็นพ่อพันธุ์
แม่น
คือต้นสิพ่อพันธุ์ที่ดี
อ๋อ อืม
สามารถเป็นไข่ออกมาได้
ครับ
เพราะว่า
เอาเห็นตัวใดตีช่วยกันเนาะค่ะเนาะบัดนี้
แม่น เข้าไป
อันนี้ก็เป็น
ตาปล่อยเห็นเป็น 651ครับ
ตัวเลขที่พระอาจารย์ได้
เออ เอาก็
หรือ
เมตตาได้ตีให้นะครับผมก็มี 43กับ17นะครับผม
631หรือ 637 นี่ล่ะ เบิ่งไปมากคือไข่
เออเอา
นี่นะครับ
637แต่ว่าเบิ่งปั๊บไปที่แรกมัน
<laughs> แนวทางเบิ่ง เออเบิ่ง
ชัดเจนละ
เบิ่งเบิ่งเลย
อันนี้ก็เป็น
651
<laughs> เบิ่ง
แนวทางของไข่นะครับ
651หรือ 631
อืม
แต่ว่า6อยู่ข้างหน้านี่งาม
อืม
แต่ว่าบ่เห็นเป็น4
นี่นะครับอันนี้คือตัวเลขที่ตีเด่น7นะครับเลขไข่
อืม
อืมแต่เป็นตัวแดงๆ
แต่ว่าข้างล่างนี่ โอ้ยตา
อันนี้ก็เป็นแนวทางของไข่
เออพี่น้องเอ้า
FC ท่านไหนที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับ
ช่วยกันแล้วก็ไป
ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไข่คนนะครับ
ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณดูนะครับ
ไก่ชนก็คือ ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวผู้
ตัวเลขไข่ก็สังเกตดูนะครับ ไว้พิจารณาดูนะครับว่าเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
ใส่
คลิปนี้ก็ขอไว้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ